เป็นช่วงที่ลำบากใจมากจริงๆ <laughs> เป็นช่วงเวลาที่รู้สึกลำบากใจมากเลยนะคะ แจกโบนัสกันเถอะค่ะเออคนรับหน้ายิ้มนะคะ คนรับหน้าบานค่ะนะคะ
คนใจหน้าแหงอย่างนี้
คนจ่ายหน้าแห้งมากพูดเล่นพูดเล่นนะคะโอ้โหฉันเพิ่งรู้ว่าลูกน้องฉันเยอะขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยอันนี้เป็นนับรวมใครบ้างเนี่ย
ปีนี้น้อยกว่าปีที่
โอ้โห อ่ะแจกค่ะ อ่ะ เอาตามชื่อนี้ไม่ง่ายไปเลยอ่ะลงทีบอ่ะลงทีบก่อน อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตนับตามซองก่อนแล้วกันนะคะมันจะได้ง่ายประทักมาค่ะประทัก เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ใช่มันเดินเดี๋ยวมันงงอันนี้นี่ อ่านาทีบมาอ่านาทีบแล้วก็นาทักอ่านาทีบก่อนนะคะขอบคุณนะคะที่ช่วยงานนะคะ อยู่กันนานๆนะคะขอบพระคุณนะคะ เดี๋ยวบ้านที่ดีภาษา แป๊บนึงนะคะ เอาตามนี้แล้วกันนะ เจ๊ปอมาเจ๊ปอ ขอตามซองนะคะ
เข้าไปใกล้
ขอบคุณที่ทอดปลาให้เราได้กินกันนะคะ พี่เก่งพี่เก่ง พี่เก่งแล้ว
มีรายชื่อว่ามีรายชื่อ
ไม่ไม่มีใช้ชื่อพระอาจารย์ค่ะเราถวายไปแล้วค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะ
ให้นารับก็ได้เนาะ
อ่ามาอันนี้คนขับรถพาแม่ไปโรงพยาบาลนะคะ น้องมิ้นน้องมิ้นน้องมิ้น น้องมิ้นแล้ว
มิ้นเธอได้เยอะแล้วพอ
อ่า เปิดมาข้างในนี้ก็คือ อ่าบริษัทเราขาดทุนแล้วก็หางานใหม่ทำกันนะคะ น้ำฝนน้ำฝนแล้ว ซองมันดูแปลกๆเนาะซองสีขาวเนาะปีหน้าเป็นซองสีแดงได้ไหม พี่แสงมาค่ะ ขออนุญาตตามซองนะคะมันจะได้ไม่งงนะคะ อ่านี่พนักงานเรานะคะพนักงานชายเรา พี่มอนมาค่ะพี่มอน
ปีแรกสีแดงปีที่สองสี
พี่มอนและพี่หมิวตามเลย
หันมาฝั่งนี้ด้วย
แผนก
เออ
อ่า
แอดมินยอดเยี่ยม
คิว ซี นะคะและระบบหลังบ้านที่ไม่ค่อยตอบแชทก็พวกนี้เลย พี่ก้ามาค่ะ พี่ก้ามาค่ะ เอาเอ้าทำไมเวียนล่ะ ผัวจะได้ไหมจะถึงไหมอ๋อถึงนะอ่าพี่ทรายมาค่ะ อืม นะคะ อย่าลืมบอก
หันมานี่ด้วย
เงินใครเงินมันนะคะนี่โบนัสของเรา นะพี่เพนมาค่ะ อ่านะคะมันเหมือนธุรกิจครอบครัวเนาะ น้องแม็กมาค่ะน้องแม็ก อ่า เดี๋ยวเออเล่นน้อยเออ ยายจุนมาค่ะยายจุนยายจุนอยู่ไหม
อ่ายายจุนกลับไปแล้วค่ะบอส
อ่ายายจุนลุงนวยเอาไว้ก่อนนะยายขุมเอาไว้ก่อน
ยายขุมอยู่
ยายขุมมาค่ะ
เฮ้ยยายขุมเอาไว้
โอ้ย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 นุ่นนุ่นนุ่น
เดี๋ยวได้ชุดได้แม่แกสวย
โอ้ย โอ้ย ขอบคุณมากนะคะขอบคุณมากนะคะขอบคุณมากนะคะป้าแป้นมาค่ะ ป้าแป้นมาค่ะ อ่านะคะนี่ป้านะคะ ป้าอาลีมาค่ะป้าอาลีค่ะ ทำไมซองดูหนาหนากว่าคนอื่นนะคะ ป้าอาลีค่ะ ขอบคุณค่ะ น้าทองมาค่ะ น้าทองมาค่ะ
อาจารย์
อ้าวมา
จะถ่ายรูปเหรอ
อะไรอ่ะ
ถ่ายรูปถ่ายรูป
เมื่อกี้ไปไหนมา
ส่งปู
ทำท่าทำทาง
หนึ่งสองโอเค
มาน้าทองน้าเทียบต่อเลยนะคะ อ่าขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ นิดๆหน่อยๆนะคะน้ำจิตน้ำใจนะคะขอบคุณค่ะ พี่ศูนย์มาค่ะพี่ศูนย์พี่ศูนย์อยู่ไหม
พี่สู
โอ้ยังมียังมียังมีให้นะคะขอบคุณค่ะ
ปลานี่คนขายหางปลา
ไอ้กิจอยู่ไหนกิจ ยังได้เหรอเนี่ย มันยังได้ได้ไงวะ โอ้โหยังอุตส่าห์ได้นะ อ่าพ่อมึงด้วยอันนี้เอามารับเผื่อพ่อมึงเลย เออสองต่อไปเลยเออของพ่อมึงด้วยเออไป
เออ
อ่ะปัทมา อ่าอันนี้ผู้จัดการนะคะ
ทำไมพี่ปัดมาที่หลังเลย
เป็นทุกอย่างให้เธอแล้วนะคะ
ยืนชิดๆอาจารย์เลยโอเค
ทุกสิ่งและทุกอย่างนะคะ
นี่มีไหมนะ
เออ
ใครมีรายชื่อไหม
เยเชนอยู่ไหนคะ
เชิญไปโรงพยาบาลค่ะรับแทนค่ะ
อ่ะ ตายห่าแล้ว
โอเค
โอ้ย ลุงนวยยังอยู่ไหม
ลุงรวย
ลุงนวยยายจุ้มยายยายหยิมใคร
หมดแล้ว
แม่ยิ้ม
อาฝาก อ่ะหมด อีชายแล้วมึงล่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเบิกที่หลัง
อ่ะเดี๋ยวฝากไปเลยสามซองอ่ะสามซองรับแทน
เนี่ยเนี่ยแม่ยิ้ม
อ่าได้ได้ค่ะโอเคค่ะ หมดแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ อันนี้ฝากให้ยายจุนลุงหน่วยนะคะแล้วก็ลุงชัยล่ะ
ลุงลุงชัยอด
อีชัยมึงไม่ได้ทำงานเลยนะมึงเนี่ย มึงไม่ได้มาถ่ายกระเป๋าตังค์กู อ่ะ ไป
ขอบคุณครับ
เฮ้ย อะไรเนี่ย โอ้ย โอ้ โอ้ย โอ้ย